สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มาอัปเดตอีกรอบพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็มีแต่นั่งบัดนี้ ย่อแข้งย่อคนหมดแล้วพี่น้องแขกคนเฮาก็บางแล้วก็ นั่งพักผ่อนเซาเมื่อยเอาแรง อืม ทางนี้ก็กินตำบักหุ่ง สดตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ข้าวปุ้นก็มีได้พี่น้อง อืม ตำส้มๆซื่นนอน โอ้ มีแต่ผู้บ่าวนั่งหลายใจอยู่พี่น้องเอ้ย เออ อันนี้ก็ตำเอ้าคุณแม่ตามาตอนใดอันนั้นน่ะ ยายแม่ตามาตอนใดอันนั้นน่ะฮะ สาวจ้อยจะคือนั่งใกล้คักแท้
นะ
เสียดเขาอีกไหมเสียดเขาอีกไหม
เสียดบ่กล้าว่าซั่นบ่กล้าเสียด
บ่กล้าซั่นบ่โอ
สบายดี้พี่น้อง
ย โอ้ยคุณแม่ตาสวัสดีพี่
แม่น มื้อนี้ก็เห็นมากหน้าหลายตา
หากลับมาเออเมื่อวานนี่เจ้าเมื่อจักโมงซะมื้อเช้าเมื่อตอนเช้าบ่หรือว่าเมื่อแต่เมื่อวาน
สี่โมงเช้า
อืม
มาตั้งแต่อัน ตอนตอนกลางเว้นน่ะสองโมง แล้วก็ห้าโมงครึ่งก็เมื่ออาบน้ำแล้วก็กลับมาใหม่
เราบ่รู้มื้อวานนี่นั่น
ฮอดสี่โมงเช้าพี่น้องเอ้ย
บ่รู้
แม่นแม่ตามานอนเป็นหมู่เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
สี่โมงเช้าก็กลับเมือ
มื้อแลงมื้อแลง มื้อแลงเมื่ออาบน้ำจั่งสิมาใหม่สิมานอนอยู่พี้
สี่โมงเช้าก็กลับเมือเมือแล้วก็เมืออาบน้ำส่วนหน้าแล้วก็ไปซอยเวียกงานผูกแขนหลานอยู่กับลุงคำแล้วก็มา
ป๊าดเฉพาะแหละ
อย่างไร อามาแต่หาแล้วก็มาพี่เลยอีกบ่ได้อยู่
อืม
เพราะว่าเพิ่นผูกแขนเพิ่นมาแต่ไทยเด้
อืม
เออ
เพิ่นสิกลับอีกบ่จั่งผูกแขนแล้วผูกแขนอยู่เลยบัดนี้
ฮะ อยู่เลยบ่ได้กลับ
สาวจ้อยนะสมัยอิจฉาสาวจ้อยแท้เด้
เอ๊ะตะ น้อง
เออ
สาวสาวจอย
นั่งขากวยแหนงอยู่คักขนาดท่าดังนี่
คันอีสากับเขาไปเบียดอะไรมีแต่หนุ่มๆมาได้นี่นะ
เออ เลือกได้บ่เด้อืมพูน เออแต่ละคน นะนี่สาวจ้อยนี่มานั่งนี่ผู้นี้นี่นั่งนำผู้นี้นี่ เป็นหยัง อันนี้จงไว้ให้ฉัน <laughs> แต่เก่ากูเป็นจงว่ะ <laughs> แต่เก่าคือว่าอืมบ่ให้จักดีเออ มาอัปเดตอีกรอบพี่น้องอันนี้คือแขกที่เพิ่นมากินทานเนาะ เพิ่นมากินทานงานแม่ย่าเอาข้าวก็ยอข้าวยอน้ำเพิ่นนั่นน่ะพี่น้อง อืมมากหน้าหลายตาอยู่ โอ้ยเก็บแล้วบัดนี้ผู้บ่าวเก็บแล้ว
มวยฮัน
<coughs> ลมก็แฮงพี่น้องมาทางนี้ปิ่นลำโพงใส่ลมคักแน่นี่คือแขกผู้มากินทานพี่น้องเพิ่นจะเอาลงมื้อวันพฤหัสบดีพี่น้องเอ้ยอืมมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เด้อพี่น้องเนาะอัปเดตอัปเดตตอนสวยพี่น้อง <laughs> อีหยังจะเปลี่ยนสูทตอนใดอันนี้นะอืมอย่าบอกได้ว่าบ่ทันอาบน้ำนี่ปาดอืมอยู่กันยามใดได้ก็ปังๆกันยามนั้นเนาะอยู่กันยามใดได้ปังกันยามนั้นกระโดดใส่กันยามนั้นก็เลยอยู่ใกล้บ่ได้ซะบ่อืมห่างแน่พอได้คิดฮอดบ่คันห่างๆเออคันห่างๆน่ะใครแน่ได้คิดฮอดคันอยู่ใกล้ๆก็ได้กระโดดใส่โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมเก็บผ้าขาวพี่น้องมาเก็บผ้าขาวพี่น้องเอ้ยมีหลายแผนกเด้อพี่น้องอันนี้คือแผนกนึ่งข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมันหนึ่งเขาหนึ่งเขาบ่เขา
อืม
สบายดี
กินมันเย็น
เอ้ยอยู่อีกอยู่
ถ้าก็ข้างนะใช้กินอ้ายดอก
นึ่งข้าวญ้อแขกพี่น้องเอ้ย
เออน้องแขกอย่ามาท่าน
ญ้อแขกก็บ่ทันนำนึ่งข้าวก็ได้สามหวดพู้นเด้อพี่น้อง
อะไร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 
อันนี้แผนกช่วยอันนี้โอ
โว้
้
แน่นอนอันนี้เรื่องหัว
ช่วยข้าวพี่น้องเอ้ยเอาถุงยางบ่ได้ใส่ถุงยางบ่ใส่ติ๊บบ่
บ่อัน บ่เขาเจ้าเอาจกเอาบ่ฮู้ได้
อัน ใส่ถุงยางเลย
เขาเจ้าบ่มีกล่องเขาใส่กระติบข้าวใหญ่เนาะมาสวยใช่ไหม
นี่ครับเป็นญ้อแขก เด้กล่องต่างใส่ถุงยางใส่กล่องโฟมไว้อันนี้คือใส่ติ๊บอย่างเดียวเนาะอันนี้นะเอาบัดนี้อันนี้คือผู้บ่าวมาเฮ็ดกับข้าวอีกพี่น้องซอยอีกพี่น้องมาขาวบ่นี่นะพี่น้องอันนี้ก็มาขาวเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีปะลุง
อืมทางนี้มาทางนั้นหนึ่งพี่น้องอยู่นอกทางหนึ่งอยู่ในนี่มาพี่น้องเอ้ยมันบ่พอย่อแขกเข้ามาด้านในก็แต่งผ้าเพนอยู่พี่น้องอืม แต่งพาเพลอยู่ได้ทางนี้ก็ได้ อืมอันนี้คือพาเพลเฮาเนาะ อ้าวซ่องๆบ่ อ้าว พี่น้องขอโทษขออภัยบ่เห็นคุณอาเพิ่นอะนะ <laughs> เพิ่นเปิดกล้องอยู่ <laughs> เด้บ่าวหลาน้อยเฮ็ดหยังอยู่นี่นะเฮ้อ
โอ้บ่เฮ็ดไงดอกซำนี้
ซอยดาซอยอิหยังบ่
ใช้ใช้ซีนใช้ซีน โดยบ่ใช่
ซอยกิน
ซอยไว้ดาหรือซอยไว้หยังถามแหม
ต้องไทยเนาะ
แต่ว่านางมันเนี่ยซอยทอด
อืม ช่างการนะคะ
นี่สิสิย่ำนะนี่เนาะ
สิทอดทอดแมลง
ได้เด้อ
พี่น้อง
อย่ามาเข้ามาน้ำนี่
มันว่าก็ได้ แซ่บกว่านี้บ่ดีโอ้ย
โอ้ย
หลายคนก็ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง อีหยังอันนี้นะยังบ่แล้วอยู่บ่กินตั้งแต่โดนนี่นะ อืม
ยังบ่แล้ว
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดตอนใด
ไปพักผ่อนอะไร
อืมท่านไปท่านมาเนาะ พี่น้อง อยากล่มแห้งว่าสั่นไปล่มมาแล้วได้นี่เนาะ
ไปลงมาเลย
ปู
ผมบ่ได้ลง้ขึ้น
จะมันไวจะมันว่าลักไปตอนใดอันนั้นนะ
กับข้าวแหละแล้วก็ไป
บู๊ ตาหน่ายนะพี่น้องเอ้ย คุณป้าเฮา เอาเบิ่งซะนี่กินต่อพี่น้อง อัปเดตบรรยากาศพี่น้องเอ่ยบรรยากาศหลังจากพี่น้อง แขกยาคนก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแต่งผ้าขาวผ้าน้ำ ใส่จังเพลเออใส่เพลพี่น้อง กำลังปรุงอาหารปรุงแจ่วพี่น้อง สาวเอิดคือจับถุงใหญ่แท้อันนั้นน่ะ คือจับถุงใหญ่แท้บ่ แต่งผ้าขาวย่อแขกอีกแล้ววะนี่นะ ผ้าเพลบ่
นี่นี่นี่ครับเจ๊นี่
กำลังกำลังนี่กำลังนี่ ใส่ผ้าเพลพี่น้อง
แม่น
เอ้ยคุณเจกับเราเราเป็นคนจัดการเรื่องนี้พี่น้องสาวจ้อยเป็นคนช่วยแล้วก็ น้องเอิญพี่น้องจัดการซอยกัน จักพาบ่
เอาไปซอยเวลา
มีแจ่วพี่น้อง
โอ้ยยังกันน้อยลงเลย
ตาสีก มันน้อยโพด
สอง
เก้าจานใส่ผ้าเพน
เก้า เก้าถ้วยเก้าจาน
เจ็ดแปด เดี๋ยวใส่
เจาะใส่พี่น้อง
พอแล้วเนาะ มันหนำเจเจใส่น้ำโบราณ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะมาอัปเดต บรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยอืม หลายคนหลายส่วยพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ช่องสาวเอื้อยเด้อพี่น้องเนาะทีมงานบ่าวบอยนั่นแหละพี่น้อง มาอัปเดตเดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกรอบพี่น้องจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี